นี่เอาไหมเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
对面楼梯，对面，
มันพูดมากจังวะ
对面复活了。
ไป
然后对面他包直接走啊。
เบียดไม่ดับดิ
ริง
โยโยโยสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับผม มากลับมาเกมนี้อีกแล้วก็เถอะวันนี้แพ้กีตาร์ดีพี่โอ้จะสังเกตได้ว่าวันนี้คลิปเสียงชัดเป็นพิเศษครับนี่ได้ใหม่ๆมาแล้วฮะมาร์คมันมาร์คตัวนั้นอะไป
เฮ้ยลืมตามเอา
นั่นไม่ตาม
ไปแล้ว
เอ้ยบ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้ดีกว่าให้ไอ้พวกนั้นสองคนไปตายกันสองคน
เอ้ยโย
โย
เอ้ยโยฮัลโหล
โยโยโย someday
No no no
โอ้ย no no no
เฮ้ย คนไทยปะวะ
Hello guys แล้วมันไม่คุยกับกูเลยนะโอเคเราต้องล้างอาถรรพ์ของเรานะคุณวันนี้แพ้กีตาร์ดิพี่จะหายไปนะวันนั้นโอเคไหม
เวันนี้แพ้กีตาร์ดิ
Where we go bro ไม่รู้ มันไม่คุยอ่ะ กูถามว่าไปไหน PUBG เป็นเกมสามัคคีเดี๋ยวละ
ไปบวกกันไปเลยไปฟาร์มก่อน
เกมตึงเราต้องตึงกันมาเขาบ้างครับ อยากแชร์ให้คุณผู้ชมดูอ่ะ เดี๋ยวละ เอาไหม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 ไอ้ใครไอ้อุ้ยอุ้ยจากไหนเกือบโอ้โหไม่มีตะโขบอะไรเพื่อน
โอ้
นั่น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  เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
พี่จะแหลก
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้เฮ้ please โอ้ โอ้จะตายโอเคโอเค เอาเอาเอา นั่นกวนตีนกูเหรอ
เออ
ไปช่วยเพื่อนดิคุณโดนด่านะเขาตึงนะเดี๋ยวเราตายไม่รอดละ
แม่ไม่
ฮะ
โอเค let's go let's go เฮียปล่อยให้คุณแม่งหลุดไป <laughs> เย้ยเฮ้ย เจอละเจอละเจอละมาวัดหน่อยไหมสไนด์วัดหน่อยไหม เฮ้ยเอาโบเอาโบเอาโบ โอ้โหเกือบโดนนั่นเกือบโดนนั่นน่ะ นี่เอาไหมเอาไหมอ่ะ เป็นไงเป็นไง ได้ทีละเอาใหญ่เลย นั่นไฟดับจริงด้วย <laughs> ด้านเดี๋ยว กูเห็น ชิบ หายละ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ โอ้โห โคตรตึงอะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมเล่นคนเดียวมันเก่งจังวะเอาละไอ้กูมันเด้งแล้วโอ้ my god โอ้ยอิ่มหนำสำราญจริงเลยวันนี้เยี่ยม เฮ้ย20 คนว่ะเฮ้ยจะแชมป์ด้วยไม่เพื่อนเหรอเฮ้ย บ้าน่ะ
เฮียเน็ตบ้านหลุด
ไอ้เร็วกูเข้ามาคุณเมื่อกี้เราโคตรแบกคุณโอ้โหถ้าคุณเห็นนะคุณแบบโอ้โห นี่เพื่อนกูหรือวะเนี่ยเฮ้ยแต่ในเพื่อนไม่คุยเลยเว้ยตานี้เหมือนแบบ
เออ
ตานี้มาโชว์โหดไหมเออตานี้แบบคลิปนี้มาโชว์โหดให้คุณผู้ชมอะไรเงี้ย
ตึงจังวะ
challenge ไม่ต้องมีอ่ะเพราะว่า <laughs> อย่าเพิ่งมีกับ challenge คือแชมป์ไม่ได้ก่อนเล่นธรรมดาจะกระตายเลยกู
แต่ตอนนี้ไม่หาแต่ตึงแต่นี้ตึง
โอ้ตอนนี้ตึงครับแต่ก็ฮาครับถ้าตายจะฮามากครับเมื่อกี้นะมาครับตานี้ขอเข้มสักคลิปครับขอเข้มสักคลิปหนึ่งโอ้ลำบากเหลือเกิน
อยากได้สไนป์วะ
ได้ไมค์ใหม่มาแต่ไม่มีขาตั้งไมค์ลำบากเหลือเกินตัวนี้เนี่ย ขาตั้งไมค์จำเป็น
อืมมันหอม
<laughs> เฮ้ยแรงวงแรงให้วงแรงแรง เอ้ยมันแรงจริงแรงจริงแรงจริงจังจริงจังเอาเลยกูอยู่ทำไมนะ
อ๋อทำไมแรงจังวะตัวมีแต่ผ้าพันแผลกับยานะครับ
ยิงเฮ้ยเดี๋ยวนะ65นั่นคนใช่ไหมน่ะเอ้ยกู65มันยิงกูได้น่ะ
ไม่มีสไนด์ไม่มีสไนด์
มันเห็นนั่นมันเห็นจริงด้วยตายดีต้องแชมป์เว้ยไม่แชมป์เป็นหมาเลยนะ
เฮ้ย
ฮึบ
เนื้อ
โอ้โห
อู้ แรงโพด
นี่โดดหลบนี่เป็นไงเป็นไงเสียกซ้ายขวาดิจิตอลแล้วก็ฉีกขวาปุ๊บแล้วก็สับขาหลอกซ้ายกระโดดปุ๊บโอ้โหยิงไม่โดนหรอกโอ้โห เอาตอนนี้วิ่งมาแล้วตอนนี้วิ่งมาแล้วก็โอ้โห รอด
บวกกันเขาบวกกันมาแล้วคนอยู่ไหนวะเอาอยู่บนเขาแต่ยิงไม่ได้
เออมัน ถ้ามันอยู่บนเขาอยู่บนเขา
เรากำลังอ้อมเรากำลังอ้อม
ออกมาหาเราเหรอใช่ไหม เฮ้ยโอ้ไม่ทันหรอกว่ะ
เราอ้อมไปหามัน โอ้
นั่นไปหามัน
ไปหามันมา
เหี้ยจริงจัง ไปหามันเหรือคุณ
ปิงร้อยอ่ะเอาไงดีวะ
นะ เออใช่อ๋อคุณปิงเฉยใช่ไหมคุณปิงเฉยนี่คุณดูเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงเป็นไง เฮ้ยคุณดูเพื่อนหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่มีตรงไหนวะเนี่ยตรงไอ้ตรงข้างกับเพื่อนตรงกับเพื่อนเลย
เพื่อนโอเคโอเคอย่าดาวเพื่อนอย่าดาวเออสวย
ชนะว่ะ
เออพูดดีมากพูดดีมากพูดดีมาก3 2 1โดน
เปิดคลาสมือตัวเอง
โอ้โหเอ้ยชิบหายอยู่ด้วยกันเพื่อนอยู่ด้วยกันเอ้ยกูไปด้านหลังนะเข้าวงนะกูเข้าวงนะ เฮ้ยโอ้โห ไอ้ที่ใครจะไปรอดวะ แม่งเอ้ย เพื่อน
ตีสามเหรอ
เฮ้ยยังที่สามอีกเหรอ โอ้ my god มึงยังที่สามอีกเหรอ อยากเจอคนคุยด้วยไอ้เหี้ยจะได้หายตึงไอ้เหี้ย มาดูว่าตาดีจะตึงไม่ตึง
ไม่ตึงครับ
กูตึง
ไม่พูดครับตอนนี้
<laughs> ตึงพูดอะไรเว้ยลองคุยเพื่อนเลยดิตานี้อ่ะ
Hello Dream
เปิดก่อนเลยไอ้เหี้ย
我还外国人。
<laughs> กูเหลินไป
我刚还想拿枪打他的。
Hello guys <laughs> เออตานี้น่าจะตึงก็คุณอาจจะไม่ตึงก็เป็นไปได้ Where you from bro Where you from นี่
อืม I'm from India.
หน้าหมาเป็นหน้าหมา
嗯，
อินเดียที่เดียวกันพูดอินเดียวะ
ภาษาอินเดียเป็นไงพูดไม่รู้เรื่องเลยมาซาลามาซาลาเอ้ยอันนี้แบบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ลงเลยเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยตายตายตายหนิงนะนิ่งนะนิ่งหนิงนะนิ่งนะนิ่งโอเคโอเคมารวมกันเราอยู่แยกหมู่แล้วก็ตาย
ทำไมตำรวจหลุดแหลกวะ
เออแหลกเหมือนกันแหละคุณตัวเนี้ย เอาว่าคุณลงมันเป็นเพื่อนเราหน่อยมาฟาร์มตัวเนี้ย
ลงมาตายเป็นเพื่อนเราไหม ประโยคนี้ประโยค
เออว่ะเฮ้ย
พามาดิพามาดิ
เฮ้ยคุณ เออ เฮ้ย เอ้า
过来呀，这边
อ๋อ
โอ้ มันยิง
来了来了，
เฮ้ย
ดูชาติจะหรอ
เรายินเสียงตีน มันยิงกูอยู่ทางไหนวะมันยิงอะ
ยิงข้างหน้าเราเลย
มันตึกเหรอ
ใช่มันไม่ใช่บนมัน
เฮ้ยใช่
โดนหัวเลยอะ
เออบนตัวหัวนะ ใช่บนตึกบนตึก M24 บนตึกเฮ้ยปืนเทพปืนเทพได้ปืนเทพกูได้ปืนเทพละไอ้เหี้ยกูได้แล้วปืนเทพกู เฮ้ย นั่นเราได้ปืนรัวปืนชาร์จกูตอนนี้ ฮึบจริงครับจริงครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ศัตรูฮะ เราต้องย่อๆครับเราต้องกด control ไปเรื่อยๆครับ
อุ้ยคนเฮียควันเฮ้ย
ฮะอยู่ไหน
ข้างหน้าเลยเอ็นที่เอ็นที่เอ็นที่เอ็น
เทียนใช่ไหมโอ้โหเดียรอดเฮ้ยเราขึ้นไปไหมเราขึ้นไปยิงเลยไหมล่ะ
เออไปไป
ไปไปเออเนี่ยนะคุณระวังนะ ค่อยค่อยค่อยเชิงเข้าไป
在楼上。
ฮัลโหลชอบ
โอ้บัก
ไอ้กู
จะตายพวกมึงไงแหละ
กูขอโทษก็ได้ขอโทษก็ได้เราก็ยังอยู่ที่ศัตรูคุณขอโทษก็ <laughs> จริงจังเขียดเคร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 ียด
จริงจังเกมมิ่งว่ะ
เครียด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  เอาไงดีวะ โอเคสวยมันยิงขึ้นอยู่
我操！
能服吗？你那？
แต่ว่าอะไรเสียปืนเสียปืนเสียปืนไม่ยินเสียปืนไม่ยิน
我这可以扶。
กูตามมาตามมา
你小心啊，在对面楼上。
ฮึบ
มีปะ
ตัวไปดิเฮ้ยเจอหน้าเราหน้าเรา
สวยสวย
หน้าเราก็มีหน้าเราก็มี
这路怎么上去的？
น่ารักมีน่ารักมี
我去，从
อุ้ยระเบิดอุ้ย
楼梯
ไหนไหน
มันอยู่หน้ากูนั่นแหละไอ้ตรงข้างล่างน่ะข้างๆกู
外面楼梯，外面楼梯。
โอ้ฟัด ชี้หายแล้ว
กูมาช่วยเลยดิคุณได้ไหม
这边
อย่าไปอย่าไป
对面楼梯，对面。
มันพูดมากจังวะ
看见了，看见了。
对面
มันพูดมากจังวะกูเฝ้าขวาไว้โอเคเราเฝ้าซ้ายฮะ มันมีระเบิด
เจอละ
มันวิ่งฝั่งไหนละ
外边楼梯上了，哎对。
โอ้โหโอ้โห
然后跳过
สวย
เกือบตาย
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยพับจีคำดีเลย
跳过来。
กูเมื่อกี้กูหมวกหลุดแล้วมันแบบมันมีหมวก
หมด
หลุดเลยอ่ะ
ตีนะหมดตีแล้ว
เอ้ย we clear man
我去，我操！
เอ้ยพูดที่อะไรวะ
你能超过来不？
โอ้ยจุดๆเลย
你好急啊！
เฮ้ยมันจะตายใช่ไหมล่ะเพื่อนน่ะเฮ้ยเพื่อนชุบ
ไอ้สไนเหรอ
เพื่อน come on no เบอร์3มันโดนด่าแล้ว
หมู 拉好了。
拿我镜片复活吧，
เฮ้ยคุณ
拿我镜片复活吧。
ไป
去哪里复活？
คุณยิงมัน
外面那个点，
กูตกใจ
อะไรเนี่ยพี่สุน
เฮ้ยอะไรกันดีอะไรกันดีชนเด็กประจำปีคุณ
เฮ้ยมันชุบตัวเอง
ไม่ได้แดกเข้าไปแดกเฮ้ย
โจ๊ก
คุณเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ฮีโร่คุณฮีโร่
ถ้าเกิดมันยังมีกระสุนเหลืออยู่อะ
ดีนะคุณนอนอยู่ดีนะคุณนอนเมื่อกี้น่ะ
外面那个点就可以把你复活了。
เราเก็บของอยู่ไม่เป็นไร
ตกใจกูตกใจดิคุณเมื่อกี้น่ะนี่กูจะตกใจเลยสัตว์
啊，上面有飞机，兄弟。
อะไรวะเอ้ยมันเล่นในร้านเกมเหรอวะ
ไอ้มึงเล่นเกมไหมเนี่ยเพื่อนถามหน่อยดิ
有摩托，有摩托，有摩托，飞机给他们吧。
摩托有摩托有摩托。
โมเลทอปมันทอปมันทอปเนี่ยกูฟังออกได้ไงวะ
คุยเดียวเสียมันวะ
เอาเดี๋ยวโอ้ยกูอินเดีย
打一个大包直接走吧。
เบียไม่ดับดึกเด้อ
ริงริงกัน
应该就是最后一个圈了，估计。
ฮะ
คุณฟังกันนะคุณ งง ไม่รู้เรื่อง เสียสติไปขับไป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 ได้กลิ่นความตายเหรอคุณ
ทำไม ทันแล้วทัน
อย่าลืมตัวแซดนะครับ
ความตายของเบอร์3เฮ้ยแม่น้ำ
เงียบนั่นแหละคุณเยี่ยม ฝ่าไป
ยาฟ้า
<laughs> คนเฮียกูทำอะไรกูนะเฮ้ยกูเอาจริงๆนะฝ่าไปก็ดีแล้วคุณถ้าอ้อมไปกูดูในแมปดิต้องอ้อมไกลอ่ะไม่ดีหรอกฝั่งนั้นมีคนด้วย
还不走，又刷毒了。
มึงไม่พูดภาษาอังกฤษมาก็จะรู้เรื่องไหมนี่ดูของจริง
ปัญญาอ่อน <laughs> เนี่ยกูทำไม่ได้กูทำไม่ได้
ทำไม่ได้สรุปคือมัน <laughs> อยู่ข้าง
คือมันโยนระเบิดมาตายครับ นั่น
นั่น กูเอง
ไป let's go
วีรบุรุษช่วยเพื่อน
stay low เฮ้ยผมไม่ใช่ตกใจมาแล้วกูหลอนละตอนละหลอนละหลอนละหลอนละเฮ้ยขวา เกือบตายเกือบตายเกือบตายเฮ้ยมันบีบแต่กูตีในสัตว์เห็นถ้ากูเห็นตัวมึงนะเฮ้ยรถเหรอเฮ้ยขับได้ เฮ้ยคุณ
ไหนนะ
รถมันอ่ะรถมัน
เชย
มันอยู่หน้าคุณเห็นไหมน่ะชิบหายละเพื่อนตายหมดละ แย่แล้ว แย่แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
คุณชุบได้คุณมันอยู่หลังมันอยู่นั้นคุณอยู่นั้น ชุบได้คุณชุบได้เฮ้ยไม่ได้แล้วไอ้ยังไม่ได้แล้วเฮ้ยวง ตาย <laughs> โอเคใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย